สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ ตอนนี้แม่ย่าก็เอากระเทียมลงแล้วค่ะ เสร็จแล้วแม่ย่าก็จะเอาข้าว วันนี้จะผัดข้าวหน้าถั่วนะคะ ให้ดูค่ะ ก็ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรนะคะ ถั่วลูกไก่กับข้าวสวยนะคะ ผสมกันแม่ย่าเอา น้ำมันลงไปแล้ว เสร็จแล้วแม่ย่าก็ เอา กระเทียมลงไปแล้วนะคะ ส่วนผสมของเราก็มีไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ พริกไทยดำนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว นะคะ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสที่เราชอบ แม่ย่าใช้ข้าวถ้วยเดียวนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ก็มีถั่วลูกไก่นะคะ แล้วแม่ย่าก็จะมี สามกษัตริย์คือมีอัลมอนด์แล้วก็มี ถั่วหิมพานต์นะคะ มะม่วงหิมพานต์นะคะโทษทีแม่ย่าก็ลืมชื่อเนาะ นี่ค่ะ เราก็ผัดข้าว ก็คล้ายๆเป็นข้าวอบนะคะ แต่พอดีแม่ย่าไม่มี เป็นพวกสับปะรดเพราะว่าเราต้องควักไส้แต่นี่แม่ย่าก็เลยใช้หม้อนะคะ ก็จะทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้หอม ก็ใส่แต่กระเทียมนะคะไม่ต้องไปใส่หัวหอมนี่ค่ะผัดให้เข้ากัน ค่ะ หอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ผสมเราก็ ชอบผงปรุงรสเราก็ใส่เข้าไปนะคะแต่แม่ย่าใช้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลพริกไทยแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะนี่ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็ จะเอาไป ตักในหม้อเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะแม่ย่าใช้หม้อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะใช้หม้อแบบนี้ ไม่ค่อยถนัดเนาะเดี๋ยวแม่ย่าเทลงไปนะคะขอประทานอภัยด้วย มาตักโอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ นี่นะคะทัพพีเกลี่ยเกลี่ย พอประมาณนะคะ ทีนี้แม่ย่าก็ ผัดหน้าถั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมีแอปเปิลนะคะสับชิ้นเล็กๆแล้วก็มี3ถั่ว3กษัตริย์นะคะเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่แม่ย่าทำตรงนี้ก็คือ เป็น Sweet and sour นะคะนี่ก็มีนะคะ ก็จะเป็นหน้าถั่วนะคะนี่ค่ะ ถั่ว เราไปผัดไว้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะแต่งหน้าด้วยไข่ดาวลูกหนึ่งค่ะ โทษทีนะคะ ต้องใช้นี่ ค่ะ ไม่ค่อยถนัดมือข้างเดียวนะคะโอเค นี่ก็คือ ข้าวหน้าถั่วของเรานะคะ นี่ค่ะ เสิร์ฟร้อนๆนะคะ เสิร์ฟร้อนๆมีรส หวาน เค็มมันเพราะว่าเราทำเป็นน้ำซอสของ เปรี้ยวหวานนะคะ แม่ย่าซื้อมาแบบ สำเร็จรูปเลยนะคะ ค่ะ มันก็จะไปออกรสมาเป็นอย่างนี้นะคะก็จะมีถั่วอัลมอนด์แล้วก็จะมีถั่ว มีถั่วหิมพานต์นะคะแล้วก็มีไข่ โอเคนะคะลองไปทำดูนะคะนี่เขาเรียกว่าข้าวหน้าถั่ว สารพัดถั่วผลไม้นะคะ ทานเล่นๆนะคะอร่อยค่ะเด็กๆชอบทานค่ะแม่ย่าทำให้ลูกๆทานวันหยุดนะคะ โอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามแม่ย่า กดติดตามแม่ย่าเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ